ทำคุกกี้ปลอมแกล้งแฟนกัน ใช่แล้วมันคือคุกกี้เชื่อไม่ได้
เพราะมันไม่ใช่คุกกี้
อย่าให้อ้วนกินนะอ้วนกินไม่ได้ สิ่งที่เราจะมาทำคุกกี้ปลอมนั่นก็คือไก่ทุกคนเราจะลองทำเป็น feel คล้ายๆเหมือนทอดมันไก่อย่างนี้แต่ไม่ใส่เครื่องแกงนะ โฟ ไม่ได้ ลุกไป
ปรุงตามชอบเลยก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะเติมซีอิ๊วดำเข้าไปนิดนึงเพื่อให้ สีมันดำขึ้น
ใส่แป้งข้าวโพดเข้าไป หลังจากปั่นมา 8,998 ล้านรอบ เนียนมากแล้วก็แน่นมาก มาประกอบร่างคุกกี้ปลอมโดยการเอาไก่ปั่นที่เราปั่นจนละเอียดแล้วเนี่ยมาปั้นเป็นไซส์ประมาณกลมๆเท่าคุกกี้ประมาณนี้ แล้วก็ตกแต่งด้วยอัลมอนด์ปลอมที่ก็คือกระเทียมสับหมักในซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำทั้งหลายนะคะ แล้วก็ชีสที่ตอนนี้เราหั่นมาหลอกประหนึ่งว่าเป็น white chocolate งี้ชดาออกมาแล้วหน้าตาเป็นงี้ แต่นี่คือยังไม่อบนะคะ มันยังดิบอยู่นะเดี๋ยวเราต้องไปอบ น่าจะอบนานหน่อยทุกคนอยากให้เขาแข็งๆเหมือนคุกกี้นะอาจจะต้องให้เขา overcook นิดนึง คุกกี้เชื่อไม่ได้ กลิ่นมันน่ากินมากเลยอ่ะเนียนว่าคุกกี้ healthy ล็อกมากินขนมไหม มีคุกกี้ อย่าให้อ้วนกินนะอ้วนกินไม่ได้
えええええええ。
คุกกี้เชื่อไม่ได้
เฮ้ยเหมือนมาก อร่อยด้วย